สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ให้มาชมในงานติดตั้งของ Revo นะครับ
เป็นของเธอเท่านั้น
เป็นสี่ประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนนะครับ
ยืนเคียงบนทางเธอฝันมีคืนและวันไว้ห่วงใยเธอ ในยามมืดมนเมฆความทุกข์ทนหอบฝนมาเจอ อ้อมแขนอ้ายพร้อมเสมอเพื่อโอบกอดเธอให้ความทุกข์คลาย หากจะถาม ว่าทำไม อ้ายถึงทำได้ ขนาดนี้เพื่อเธอ เพราะเธอสำคัญกว่าลมหายใจ ชีวิตถูกกำหนดไว้ ให้อ้ายเกิดมาดูแลเธอ ขอเป็นรักแท้แปลว่าเคียงข้างยามทุกข์เสมอ อ้ายขอทำทุกอย่างเพื่อเธอ ลมหายใจเพื่อเธอคนนี้ ถ้าตอบรักเธอแค่ไหน ก้อนหินละลายถึงจะเลิกรัก ได้มีเธอก็สุขใจนะ ลืมความลำบากที่เจอที่มี เธอคือรักจริงที่อ้ายกอดไว้แนบใจดวงนี้ จะเก็บทุกช่วงนาที ชีวิตที่มีใช้รักเพียงเธอ หากจะถาม ว่าทำไม อ้ายถึงทำได้
คันนี้ติดตั้งในรูปแบบของชุดตู้ไฟเบอร์นะครับ ไม่ต้องขยับเบาะเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ นะครับ ล็อกทุกอย่างนี่ยังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ
สำคัญกว่าลมหายใจ
นะครับน็อต น็อตเบาะเนี่ย
ชีวิต ถูกกำหนดไว้
ก็คือตัวเดิมเลย
ให้
ตำแหน่งเดิมเลยนะครับไม่ได้ดัดแปลงนะครับ
เกิดมาดูแลเธอ
เบาะล็อกได้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
ขอเป็นรักแท้
ล็อกเดิมนะครับ ไม่ได้ขยับเบาะ
แปลว่าเคียงข้างยามทุกข์เสมอ
ใส่แม่เหล็กสองก้อนนะครับเป็นสิบนิ้ว
อ้ายขอ ทุกอย่างเพื่อ
จากค่าย เอ็กซ์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดโปรโมชั่นชุดนี้กันนะครับ หลังตู้นะครับ หลังตู้ก็จะติดตั้งเป็นตู้ซับแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย เป็นซับสิบนิ้ว เอ็กซ์ นะครับแม่เหล็กสองก้อนเลยนะครับ ก็ยังคง ใช้งานได้สบายนะครับใช้งานได้สบาย คันนี้แดมประตูไปแล้วนะครับเป็นแดม Data System นะครับอันนี้เป็นตำแหน่งของ น็อตเดิมๆนะครับ ก็ไม่ได้ เปลี่ยนแปลง นะครับ คันนี้ลูกค้าเอารถมาทำสองคันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ สองคันเลยครับวันเดียวกันนะครับ แต่ลูกค้าเอารถมาสองคันนะครับเอารถมาสองคัน คันนี้ก็เป็นชุดโปรโมชั่นนะครับ เป็นชุดโปรโมชั่น ก็ นะครับเป็นชุดโปรโมชั่น สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับ Exart One Brand นะครับแถมฟรีนะครับแถมฟรี damp foil ของ Data System นะครับเป็น damp เกรดดีสุดเลยครับ แล้วก็ตู้นะครับเป็นตู้เกรดพิเศษของทาง Ks sound ชลบุรีครับเรียกว่าดีที่สุดในตลาดนะครับเฉพาะตู้ซับไฟเบอร์กลาสอย่างเดียวนะครับใบหนึ่งเกือบหมื่นนะครับ ยกหนักมากเลยครับ นะครับ ก็จะได้เสียงเบสที่ มัน ฟังมันได้ฟังสนุกได้ แตกต่างจากตู้ไฟเบอร์กลาสตามท้องตลาดที่ มีความบาง เวลาที่เราเปิดดังๆเนี่ยตู้มันก็จะลั่น ส่วนตู้ของทาง Ks sound ชลบุรีนั้นนะครับก็จะเป็นตู้ที่มีความหนา ทนต่อแรงอัดอากาศได้เยอะ จึง ทำให้ ได้พลังเบสเยอะ นะครับฟังเอามันเนี่ยได้เลยนะครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสนใจก็จองคิว ในเพจ Ks sound ชลบุรีได้เลยนะครับวันนี้มีติดตั้งทั้งหมด สามคันนะครับ มีติดตั้งทุกวันวันละ สามสี่ คันทุกวันเลยครับสำหรับรถสี่ประตู ติดตั้งเยอะที่สุดในไทยแล้วชั่วโมงนี้นะครับแต่คิวค่อนข้างจะยาวหน่อยมีโอกาสก็ อดทนอดใจรอกันนะครับอย่าเพิ่งรีบกันจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ